เกมเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีจ้า ฉันชื่อสุราวดีนะ เป็นบาร์เทนเดอร์ อันนี้เลยเดี๋ยวฉันจะผสมเหล้าให้ดู ยังไม่ทันกิน เมาแล้วจ้า เฮ้ย คนเราก็ต้องทำมาหากินใช่ไหมล่ะ ฉันเนี่ยอุตส่าห์ไปขายเหล้า แต่ก็ไม่มีใครมานั่งกินเลยนะเนี่ย คนจะทำมาหากิน ก็ยังมาโดนฆาตกรไล่อีก เฮ้ย ชีวิตนี่เศร้าจริงๆ อุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยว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 ทำไมมันล้มใกล้กันจังเลยล่ะ โอ้โหเอ้ยฟิโอน่าอย่ามาล้มใกล้ๆกันได้ไหมเนี่ย ถ้าเห็นล้มแบบนี้ต้องรีบฉีกก่อนนะทุกคน อ้าวสวัสดีจ้าคุณหมอเอมิลี่ ขอปั่นไฟอู้เดี๋ยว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 เฮ้ยแม่ หนูจะมาทำมาหากินหน่อยก็ไม่ได้นะแม่ แม่จะวนตรงนี้กับหนูเหรอฮะแม่ เอาอะไรฮะแม่ หนูไม่พับไม้ใส่ก็บุญแล้วนะแม่ แม่เลิกตามหนูสักทีได้ไหมฮะ คนจะทำมาหากินอะไร ผีเสื้อก็ปาไปดิ ปามาดิ นี่แน่ คนเขาจะทำมาหากินกัน หยุดมายุ่งกับหนูได้แล้ว ยังจะตามอยู่อีกไหม เอาไปเลย เอาไปเลย เอา เอาล่ะ เดี๋ยวปั่นไฟต่อดีกว่า จะได้รีบเปิดประตูออก แล้วก็ไปค้าขายต่อ เฮ้ย ดูสิ เพื่อนๆจะพากันตายก่อนหรือเปล่าเนี่ย เครื่องปั่นไฟก็เหลืออีกตั้ง5เครื่องเนี่ย นี่ตู้โทรศัพท์นี่นะ ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ ป้าเชง ขอซื้อปืนหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ร้านขายของชำก็มีปืนอยู่ด้วย เอ๊ะ ตรงนั้นมีคนต้องการความช่วยเหลือ พี่นาอีฟ เดี๋ยวหนูจะช่วยพี่เอง นางเกอิชา แกนะแก หลบ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนได้ไงเนี่ย ไม่โดนได้ไง โอ้โห hitbox มหัศจรรย์เกินไป พี่นาอีฟ เอ้า ไม่ทันนะ พี่นาอีฟ จะยังไงดีล่ะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราจะมามู่ลี่เกอิชา โอ้ เดี๋ยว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  คิดว่าตามหนูทันเหรอคะ หนูเป็นนักวิ่งนะคะ เปลี่ยนอาชีพจากบาร์เทนเดอร์แล้วค่ะ อะไรฮะแม่ แม่คิดว่าจะปาผีเสื้อเหรอ หนูหลบผีเสื้อเป็นนะคะ อุ้ย เดี๋ยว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 แม่ โอเค เดี๋ยวเราจะยื้อจนพี่เขาลุกเอง เอ้า พี่ มาเร็วพี่ มามู่ลี่เกอิชากัน เดี๋ยวสุราวดีเนี่ยจะนำทีมพี่เอง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยื้อก่อน ยื้อไว้ก่อน เฮ้ย เร็วๆลุกเองได้แล้ว จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละค่ะ ที่ฉันรอคอย วิ่งค่ะพี่นาอีฟ สู้ๆค่ะ อ๋อ อุ๊ย ไม่โดนได้ไงเนี่ย ไม่โดนได้ไง โอ้ย คงจะโดนตอนนี้แล้วแหละ กินเหล้าก่อน เลือดฉันเต็มแล้ว เอาล่ะ ต้องรีบกินเหล้าก่อน เพราะว่ามีคนต้องการความช่วยเหลือ สวัสดีค่ะ แม่เกอิชา เอ้า อะไรฮะ จะมามู่ลี่อย่างนั้นน่ะเหรออะจะมามู่ลี่อย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> อาตามมาค่ะแม่หนูกด emote รอเลยแม่ตามมาสิอู้เดี๋ยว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 ถึงมันฉลาดกินปลาเป็นอาหาร <laughs> นี่เลยค่ะมูลี่ ทุกคนหลบก่อนฉันพาสิ่งไม่ดีมาหาทุกคนหลบค่ะ ไฟเครื่องนี้เราต้องรีบปั่นไฟโอ้เดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 นะเมื่อกี้โดนได้ไงอะ บล็อกเกมนี้มันมหัศจรรย์เกินไปแล้วโอ้ยจังหวะนี้ไม่ดีแน่ไม่อยากเสียแผลฟรีดังนั้นขออนุญาตยิงนะคะโอ้ยเลือดเต็มแล้วโอ้ยเราก็หมดปืนก็ไม่มีหนูขออนุญาตชิ่งหนีก่อนนะคะ ตอนนี้เพื่อนก็ล้มนี่นาแสดงว่าก็จุดได้เลยแล้วกัน บอกเลยค่ะว่าจังหวะนี้เสี่ยงมากดังนั้นแอบตรงนี้ไว้ก่อนละกันหวังว่าเขาคงจะไม่เห็นเรานะ ประตูฝั่งนี้จะเปิดแล้วนะพี่แต่หนูขอไปช่วยเหลือเพื่อนๆก่อนเฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ย อุ้ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมนี่เห็นไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ย เนียนเนียนกับผีนะสิแม่อย่าตามหนูมาหนูวิ่งไปแล้วฟิว อ่ะพี่ทางออกอยู่ทางนี้พี่เดี๋ยวหนูบล็อกให้พี่พี่ไม่ต้องกลัวนะพี่ อ๋อโอ้ย ตีฉันได้ไหมล่ะนี่เลยค่ะฮิวต่อหน้าค่ะไปเถอะพี่เดี๋ยวหนูจะไปค้าขายทำมาหากินที่อื่นเอง